สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็มาคุยกันเล็กน้อยนะ <coughs> เพื่อนๆ ผมจะบอกเพื่อนๆให้หลายๆอย่างนะ มีคนคุยกับผมเสมอเลย เออ คนนั้นซื้อรถ คนนี้ซื้อบ้านนะ คนนี้ซื้อทอง คนนี้ซื้อนาฬิกาแพงๆ ก็มีคนแนะนำให้ผมซื้อนาฬิกาพวก G-Shock พวกอะไรพวกนั้นนะ เออ บางเซียนบางทีผมก็มองว่าโอเคนาฬิกามันก็ เป็น ทรัพย์สินได้ นะครับ หรือว่าที่ดิน นะครับ หลายๆอย่างที่เป็นทรัพย์สิน พระเครื่องนะครับ อย่างเงี้ยเป็นทรัพย์สิน อืม แต่ทรัพย์สินผมจะบอกเพื่อนๆทรัพย์สินนั้นมันมีหลักสองอย่าง ทรัพย์สินที่เป็นภาระกับทรัพย์สินที่ไม่เป็นภาระ จะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดต้องคิดให้ดีนะ ท่านที่มีเงินอยู่แบบไม่มากมาแบบเยอะๆนะ คือไม่มากแบบเยอะๆนะครับ ก็พยายามวิเคราะห์เรื่องทรัพย์สินให้ดีนะ เอาวันนี้ก็เพื่อนเห็นขนมนะ ขนมกง ขนมกงนี่ทำแบบโบราณนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ ญาติ สนิทท่านหนึ่ง ให้มานะครับ ก็ให้มาเยอะอยู่นะครับ ขนมนี่ขนมลาของพี่ชายพี่พี่สะใภ้ อันนี้ก็ขนม ต้ม ก็ยังอยู่นะครับผมแช่ฟิตไว้ อันนี้ก็คือกะหรี่ปั๊บ <laughs> นี่วันนี้กินแค่นี้ครับ อาหารเช้านะ แต่เดี๋ยวเวลาลงอาจจะลงไม่ไม่ใช่เช้าเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตัดต่อนิดหน่อยนะเพื่อนๆ แต่มาเล่าให้เพื่อนฟังว่าวันนี้ว่าเฮ้ยกินกาแฟเช้าแล้วคุยกันด้วยนะ อืม คุยกันด้วย ผมก็ไม่ใช่กูรูนะ ผมก็เป็นคนบ้านๆ เมื่อก่อนพ่อก็ทำนาเหมือนกันนะ ภรรยาผมแม่เขาพ่อแม่เขาก็ทำนามาก่อนนะก็มาอยู่กรุงเทพมาเจอกันก็นะก็สร้าง สร้างด้วยความที่เราเมื่อก่อนนี้เราลำบากนะ เราก็สร้างกันมาพอสมควรนะครับนะ ก่อนผมเป็นคนชอบอสังหานะครับ เพราะว่า มันลงทุนแล้วมันโอกาสเสี่ยงต่ำที่จะขาดทุน ก็เลยซื้ออสังหา แต่ว่าปัจจุบันอสังหาเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว นะครับ ไม่เป็นแบบนั้นเพราะอะไร ที่ผมบอกเมื่อกี้อสังหาเนี่ยมีภาระ กับเป็นทรัพย์สินกับไม่เป็นภาระ อสังหาถ้าซื้อบ้านเนี่ยแล้วท่านผ่อนเนี่ย ดอกเบี้ยมันกินมันเท่าไหร่ ถ้าผ่อนสามสิบปีเนี่ยหมายถึงสองเท่านะครับ จากซื้อล้านนึงก็เป็นสองล้านนะ ถ้าผ่อนตามปกตินะ ถ้าท่านไม่มีเงินไปกบ อย่างรถยนต์ก็เหมือนกัน รถยนต์นี่ก็เป็น ถ้าซื้อผ่อนไม่ได้ซื้อเงินสดนะ แม้แต่รถยนต์แม้แต่ซื้อเงินสดก็เป็นภาระเช่นกันหนึ่งค่าน้ำมันค่าสึกหรอค่าเสื่อมค่าเสื่อมสภาพ เอ่อค่าเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆพอหมดเวลานึงก็ราคาจากล้านหนึ่งก็จะเหลือแค่ สองสามแสน ไม่ได้พูดเล่นนะผมเปลี่ยนรถมาห้าหกคันแล้วนะครับ ผมมานั่งย้อนกลับไปโอ้โหเงินหายไปหลายล้านเลย อ่ะเรื่องจริง เรื่องจริงครับนะ คือซื้อมาขายไปซื้อแล้วก็พอเก่าก็ขายซื้อมาขายเก่าก็ขาย มันไม่อยากซ่อมแล้วเนี่ย เพราะเวลาท่านซื้อรถท่านคิดดีๆนะ คิดดีๆว่าจะซื้อแบบไหนแล้วใช้นานๆใช้สักสิบปีสิบห้าปีให้มันคุ้ม อย่างเช่นท่านซื้อเครื่องยนต์เบนซินแล้วไปติดแก๊สมันก็เสี่ยงเพราะว่าแก๊สมันก็มีปัญหาเรื่องไฟไหม้อะไรต่างๆภรรยาผมนี่ไม่ไม่โอเคเลยบอกว่าให้เลิก ติดแก๊สเลยไม่เอายอมเสียค่าน้ำมัน เมื่อก่อนผมใช้รถติดแก๊สอยู่นะครับก็ไม่เอาเลิก ก็หันมาใช้ดีเซลเอาดีเซลนี่ปัญหาของเครื่องก็คือ อืมมัน ติดแก๊สไม่ได้ มันก็ใช้ไปเรื่อย ก็ยอมจ่ายค่าน้ำมันเอาอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันก็ใช้รถไฟฟ้ากันก็โอเคนะหรือจะรถไฮบริดก็ได้นะ ก็ใช้กันไปก็เรียกทรัพย์สินที่เป็นภาระนะผมเล่าฟังนี้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดดีๆนะอย่าซื้ออะไรอย่างเช่นท่านไปซื้อโทรศัพท์มือถือแพงๆเปลี่ยนอยู่เรื่อยเลย สามสี่ปีเปลี่ยนหนสามสี่ปีเปลี่ยนหนท่านราคาท่านที่ซื้อไปหกเจ็ดหมื่น ห้าหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น เดี๋ยวท่านก็เปลี่ยนพอห้าปีก็เปลี่ยนเปลี่ยนก็ก็ปีละหมื่นนะ แต่ผมมาซื้อไม่แพงมากผมซื้อประมาณหมื่นกว่าบาทกว่าบาทกว่าบาทพอใช้มาห้าปีหกปีเปลี่ยนก็คือแค่ประมาณ ปีละพันกว่าบาท ต่างกันนะ อันนี้ความคิดของคนไม่เหมือนกันนะครับ นะแล้วผมก็ ใช้พอประมาณที่ใช้ได้บางคนบอกว่าไม่เพราะคุณไม่ซื้อ iPhone ล่ะ iPhone ห้าหมื่น ผมซื้อได้สามเครื่อง อย่างเงี้ยผมก็มองเฮ้ยสามเครื่องนี่ผมเปลี่ยนได้นะ สามปีเปลี่ยนสามปีเปลี่ยนก็ได้เครื่องใหม่ตลอดเวลาเอออันนี้ผมก็คิดคิดไม่เหมือนกันนะครับแล้วเงินที่เหลือไปทำอะไร ไปทำพาสซีฟของท่านสิครับเออนะครับ ไปซื้อทองก็ได้ ทองถ้าซื้อถ้าซื้อแบบ ดี ซี เอ เขาบอกว่า ดี ซี เอ ทองเนี่ยจะมากกว่าหุ้นนะรายได้แต่ว่ามันไม่มีปันผลนั่นเอง ถอนถ้า ดี ซี เอ เดือนละ สองพัน เนี่ย ห้าปีเนี่ยท่านได้ ผมจำไม่ได้ว่า แปดหมื่น มั้ง แปดหมื่น กว่าถ้าเป็นหุ้นเนี่ยจะได้ประมาณ หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น ได้น้อยกว่านิดหน่อยแต่ว่าทองเนี่ยแต่ปัจจุบันเขามองทองว่าทองมันขึ้นเยอะมันก็เลยได้ดีเพราะว่าทองมีอยู่ช่วงที่ไม่ขึ้นเลยเมื่อก่อนที่ผมไม่กล้าเล่นทองเพราะทองไม่ขึ้นเลย แต่ตอนนี้ก็มาเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วก็ซื้อทองขายทองนะ ก็หารายได้รายวันอยู่นะครับแล้วก็หุ้นบางตัวหุ้นเนี่ย มันซื้อได้นะ แต่ว่ามันใช้ระยะยาวห้าปีหกปีนู่นนะครับนะพอซื้อทิ้งไว้ ก็อาจจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าปีนะครับ ทรัพย์สินผมว่าซื้อได้เมื่อก่อนก็คือ สังหาเนี่ยก็ซื้อเมื่อก่อนนี้ สี่ห้า ปีก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอันนี้คือเรื่องที่ผมซื้อมาเมื่อก่อนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิมเพื่อนๆนะก็เปลี่ยนแปลงกันไปนะ เสร็จแล้วผมจะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเรื่องอย่างเช่นท่านซื้อทรัพย์สินที่เป็น เสียดอกเบี้ยเป็นผ่อนน่ะ บางทีแล้วค่าผ่อนน่ะ มันแพงกว่าค่าดอกเบี้ยที่ท่านเช่าบ้านนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านมีที่ดินอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่หรือจำเป็นต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัดหรือลูก สนใจอยู่กับจังหวัดหรือลูกไม่อยากอยู่กรุงเทพอ่ะ หรือปริมณฑลเรื่องต่างๆผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อบ้าน เพราะเป็นภาระ แต่ถ้าคิดว่า ลูกๆจะอยู่กรุงเทพก็ซื้อได้นะแต่ว่าพยายามผ่อนให้หมดภายในสักไม่เกินสิบปีเดียวอ่านะครับ อ่านี่เล่าให้ฟังนะการซื้อทรัพย์สินก็ต้องระวังนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆด้วยนะครับการซื้อทรัพย์สินของท่านนะ ท่านต้องระวังด้วยนะครับนะ อย่าให้ซื้อที่เป็นภาระท่านดูให้ดีนะครับรถยนต์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับใช้ไปก่อนไม่เป็นไรเลย หน้าตาท่านไม่เห็นต้องมีอะไรเลยนอกยกเว้นแต่ท่านทำธุรกิจนะอย่างบอสต่างๆนะทำธุรกิจนะโอเคนะเป็นหน้าเป็นตา ต้อง นะครับเขาเรียกอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นท่านไม่มีหน้ามีตาอะไรท่านอยู่ท่านมีเงินดีกว่า ซื้อทรัพย์สินเป็นหุ้นเป็นทองดีกว่า แล้วก็ ถ้าซื้อบ้านเยอะๆผมไม่แนะนำผมไม่ซื้อที่ดิน ที่ดินที่มันดูแล้วว่ามันเจริญในอนาคตอ่ะอันนี้ท่านจะได้ดีกว่า อ่าแต่บางคนที่พูดคนที่เล่นหุ้นหลายๆคนเขาก็ซื้อที่ดินนะแต่เขาขายที่ดินมาซื้อหุ้นกัน เพราะหุ้นมันได้เร็วกว่าหุ้นเนี่ย ถ้าดีๆปีมันอาจจะได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้หุ้นมันมีสองแบบหุ้นเติบโตกับหุ้นปันผลหุ้นปันผลเนี่ยมันไม่ค่อยเติบโตหรอกแต่มันจะได้ปันผลทุกเดือนหรือทุกปี นะครับเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆด้วยนะ ผมจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆว่าผมเอ่อ นี่ก็ก็ก็สบายระดับหนึ่งแต่ว่าถามว่า เราก็อยากจะบอกเพื่อนบางคนไปกิจติดกับ ติดกับของหลายๆอย่างเช่นสังคมมั่ง เที่ยวสนุกสนานจนหมดเงินหมดแล้วก็ลำบาก แล้วก็ตอนนี้ลำบากแล้วไงเพื่อนไม่คบติ ถ้าคุณไม่มีเงินเพื่อนไม่คบนะผมบอกคุณให้นะเออ นะแล้วอย่างหนึ่งเราก็ต้องคอยดูด้วยว่าเฮ้ยครอบครัวเราเนี่ยเราก็จะเป็นไงไม่ใช่เงินเราก็หมด ไปพึ่งลูกลูกมันก็เป็นลูกมันก็แบกอยู่แล้วนะ จริงป่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหา มองว่าทำอะไรได้อะไรได้สิบบาทแล้วบาทมีบางคนพูดกับผมว่าโอ้ยเงินเดือนเอ่อได้รับเดือนละสองพันเองไม่ซีเรียสหรอก ผมบอกให้เลยนะสองพันก็ รายได้นะ เออ มึงมีเงินอยู่ห้าหมื่นแล้วได้เดือนสองพันสองพันสองพัน ปีถ้าได้สองหมื่นสี่นะ ครึ่งนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ของเงินห้าหมื่นนะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไปต่อยอดได้อะก้อนอยู่ที่ก้อนด้วยแล้วได้เท่าไหร่ จริงปะ เออเหมือนบ้านเนี่ยมี บ้านซื้อราคาล้านกว่า สองล้านตีสองล้านได้เงินเดือนหกพันเจ็ดพัน มันได้แค่ นิดเดียวเองนะเพื่อนๆนะแต่ว่าบ้านมันเติบโตเพราะนั้นมันก็มี เอ่อเรียกทรัพย์สินที่ไม่ต้องดูแลคือมันมีทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินจริงๆคือไม่ต้อง ไม่เป็นภาระนะอันนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับดูดีๆนะซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดิน ซื้อนาฬิกาซื้อโทรศัพท์คิดให้ดีนะนะ มันจะได้สบายขึ้นนะครับแล้วก็พยายามหา passive ให้ได้แล้วก็ทำ active นิดหน่อยพอว่าอายุมากๆก็ทำ active ผมก็มี active คือซื้อทองคำนี่แหละ ซื้อขายก็คือรายได้วันหนึ่งก็ สองร้อยสามร้อยถือว่า มันก็โอเคนะ <laughs> คือค่าขนมหลานแล้วนะ เออแล้วค่าของเราผมก็ใช้น้อยลงแล้วค่าขนมหลานค่าอะไรต่างๆก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะ